นะครับก็สำหรับจุดเด่นเนี่ยของเราเนี่ยของร้านเอโกะเนี่ยเรามีจุดเด่นตรงที่ว่าของเราเป็นแฟรนไชส์ทุกอย่าง 20 บาทนะครับที่เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ คือลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะชอบมากว่าไม่ว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรอยู่แม่ฮ่องสอนพัทลุงปัตตานีเกาะสมุยเนี่ยเราส่งให้ฟรี <laughs> ลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะลงมาซื้อที่กรุงเทพก็ราคานี้หรือเขาอยู่บ้านนั่งออเดอร์ทางอีเมลก็ได้ราคาเดียวกันนะครับอันนั้นเป็นจุดเด่นหนึ่งแล้วก็จุดเด่นที่2ที่ลูกค้าเขาประทับใจก็คือของเราเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ ถูกต้องตามกฎหมายเลยไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์หมีพูเป็น โดราเอมอนนะครับอุลตร้าแมนเนี่ยลูกค้าสามารถเอาไปขายได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเป็นสินค้าผิดกฎหมายนะครับก็ของเราถูกต้อง นะครับ แล้วก็ของเรามีสินค้าญี่ปุ่นที่เป็น Made in Japan ที่มีเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ขายทุกอย่าง 20 บาทได้ ก็ของเราค่อนข้างจะทำการตลาดแบบเชิงรุกนะฮะเพราะว่าเราจะมีลงสื่อโฆษณาหลากหลายนะครับลงหนังสือหัวธุรกิจเกือบทุกฉบับนะครับแล้วก็ลงหนังสือพวกดารานะครับดาราไม่ว่าจะเป็นดาราลูกกรุงดาราลูกทุ่งนะครับแล้วก็มีลงในส่วนของรถเมล์นะครับท้ายรถเมล์เราก็มีลงเพื่อเหมือนกับเป็นการตอกย้ำแบรนด์ให้ลูกค้าทั่วๆไปเนี่ยได้เห็นว่า ร้านเอโกะเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะครับมีโครงสร้างการตลาดที่แข็งแรงนะครับ ตอนนี้แฟรนไชส์ของเราที่เช็คล่าสุดเนี่ยน่าจะ 1,500 กว่าสาขาเกือบ 1,600 สาขานะครับคือมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ละปีแต่ละปีคือลูกค้าเนี่ยสามารถจะจัดรูปแบบร้านตามสไตล์ลูกค้าได้นะครับเราไม่ค่อยไปบีบบังคับว่าต้องเป็นรูปแบบที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถ หาสินค้าอื่นในพื้นที่ของเขาเองจะเป็นโอท็อปเป็นอะไรเนี่ยมาเสริมด้วยกันได้นะครับคือถ้าเป็นแฟรนไชส์จริงๆเนี่ยจะทำไม่ได้ นะครับเราค่อนข้างจะเหมือนกับว่า อะลุ่มอล่วยให้ลูกค้าสามารถมีร้านทุกอย่าง 20 บาทในสไตล์แบบของเขานะฮะแต่ของเราจะมีป้ายให้มีป้ายร้านเอโกะมีป้ายแบนเนอร์มี โคมไฟญี่ปุ่นมีธงปลาคาร์ฟมีผ้ากันเปื้อนมีอุปกรณ์ตกแต่งร้านส่งให้ลูกค้าฟรีนะครับแล้วก็ทำการตลาดให้ของเราจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ลืมแจ้งไปก็คือว่าของเราจะรับเปลี่ยนสินค้าที่ขายไม่ดีขายไม่ออกนะครับสมมติว่าลูกค้าเข้าไปครั้งแรกเนี่ยเอาไปครั้งแรก เขายังไม่รู้หรอกว่าตัวไหนขายดีตัวไหนขายไม่ดีกลุ่มไหนขายดีกลุ่มไหนขายไม่ดี ก็ขึ้นอยู่ที่กับพื้นที่ของลูกค้านะครับบางพื้นที่เนี่ยสินค้าลิขสิทธิ์ก็ขายดีดีมากนะครับพวกดิสนีย์มิกกี้เมาส์ขายดีแต่บางพื้นที่เนี่ยมิกกี้เมาส์ขายไม่ได้เลยก็แปลกเหมือนกันนะครับก็ลูกค้าบอกว่าเขาขอเปลี่ยนเอาพวกสินค้าลิขสิทธิ์มาเปลี่ยนเป็นตะกร้าจานชามตะเกียบไปขายก็ขายได้กับลูกค้ากลุ่มหนึ่งบอกว่า อยากจะเอาพวกตะกร้าตะเกียบมาเปลี่ยนเอาสินค้าลิขสิทธิ์ไปขายก็เปลี่ยนได้ ครับข้อกำหนดข้อบังคับที่เรามีแฟรนไชส์เนี่ยเราค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีข้อกำหนดมากนะครับคือเราอยากให้ลูกค้าเนี่ย เปิดร้านอย่างสบายใจนะครับไม่ต้องมีข้อบังคับอะไรมากมายนะครับเรามีข้อกำหนดเล็กๆน้อยๆนะครับคือว่าลูกค้าได้แบรนด์เอโกะของเราไปแล้วเนี่ยขอให้รักษาแบรนด์เอโกะของเราให้ดีนะครับเพราะว่าถ้ามีลูกค้า complain มาว่าร้านเอโกะสาขานี้อำเภอนี้มีปัญหาดูแลลูกค้าไม่ดีบริการไม่ดีเนี่ยเราตรวจสอบแล้วเป็นอย่างนั้นจริงเราจะขอ ป้ายเอโกะคืนแล้วขอตัดสิทธิ์ความเป็น สมาชิกแฟรนไชส์ของเรานะครับคือถ้าเขาถูกตัดสิทธิ์ไปแล้วเนี่ย จากที่ว่า ราคาส่งที่เขาได้ถูกกว่าลูกค้าทั่วไปโดยอย่างเช่นลูกค้าทั่วไปซื้อราคาส่งในราคา14บาทเพื่อไปขาย20บาท ถ้าแฟรนไชส์เอโกะเนี่ยจะได้ในราคา13บาทเพื่อไปขาย20บาทก็กำไรมากกว่านะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษคือ สั่ง 5,000 บาทส่งฟรีทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ยที่ แฟรนไชส์เราจะได้รับในแต่ละปีแต่ละปีคือแต่ละปีเราอาจจะมีของพรีเมียมแจกให้สาขา อย่างปีที่แล้วอาจจะเป็นพัดเป็นป้ายเซลล์ติดหัว shelf อะไรพวกนี้ฮะคือเฉพาะแฟรนไชส์เอโกเท่านั้นที่ได้ถ้าเขาถูกตัดสิทธิ์ไปตรงนั้นเขาจะไม่ได้ นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฟรนไชส์เอโกของเราค่อนข้าง จะมีเขาเรียกอะไรนะมี service mind มีคนที่เป็นส่วนใหญ่เป็นคนที่รักงานบริการงานขายอยู่แล้ว ก็เลยไอ้ตรงนี้เราไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่เอาไปเนี่ยเขาจะดูแลป้ายเราดีดูแลแบรนด์ของเราได้ค่อนข้างดี ในพื้นที่ชุมชนหนึ่งเนี่ยเราจะให้มีเอโกะได้เจ้าเดียวนะครับคือขึ้นอยู่กับว่าอำเภอนั้นเป็นอำเภอเล็กอำเภอใหญ่ ถ้าอำเภอใหญ่ๆสมมติอย่างถ้าเป็นปากน้ำโพเนี่ยอำเภอเขาใหญ่เขาสามารถอยู่ได้หลายๆจุดห่างๆกันไปนะคนละ area นะครับคนละ area คนละชุมชนเนี่ยสามารถอยู่ได้แต่ถ้าอำเภอเล็กๆอยู่จังหวัดไกลๆก็ ขอที่เดียวคือไม่อยากให้ไปแย่งกันไม่อยากให้ลูกค้าแฟรนไชส์ด้วยกันไปแย่งกันเองครับ ก็ ปกติแล้วเนี่ยสินค้าโดยทั่วๆไปเนี่ยเราส่งอยู่ที่13บาท นะครับมันมี13บาท14บาท15บาทบ้างแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเราส่งที่13บาท13บาทลูกค้าไปขาย20บาทเนี่ยจะกำไร7บาท7บาทก็ประมาณ 35% 35% เนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะ ใช้เวลาประมาณ3เดือน2เดือน3เดือนเขาก็โอเคครับก็สามารถ cover ต้นทุนที่เขาลงไปตรงนั้นได้ นะครับ เนื่องจากว่าเอโกของเรา มีรูปแบบธุรกิจอยู่2แบบนะครับแบบแรกคือร้านค้าทุกอย่าง20บาททั่วๆไป นะครับก็เป็นอาจจะเป็น kiosk เป็นล็อกให้เช่าหรือเป็นตึกแถวเล็กๆตึกหนึ่งนะครับคนที่สนใจอยากเปิดเป็นร้านทุกอย่าง20บาทเนี่ยเขาจะมองว่า ถ้ากำลังความสามารถเขา มีแค่นั้นเขาอาจจะลงทุนแค่นั้นก็เริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทเนี่ยจะสามารถ ได้สินค้าประมาณ 1,538 ชิ้น นะครับก็สามารถเปิดร้านเล็กๆได้ร้านหนึ่งนะครับอย่างล็อกให้เช่า 3x3 เนี่ยเปิดได้เลยนะครับก็เอาสินค้าไปลงตัวไหนขายไม่ดีตอนแรกเอาไปลงก่อนไปเทสดูภายใน30วันขายไม่ดีก็มาเปลี่ยนว่าผมเช็คตลาดแล้วเนี่ยตลาดผมตัวนี้ขายไม่ดีตลาดผมชอบแบบนี้ก็เปลี่ยนเอาตัวที่ชอบไปนะครับอีกรูปแบบหนึ่งคือคนที่มีศักยภาพหน่อย นะครับคนนั้นเนี่ยแบบนั้นเนี่ยคือจะลงทุน 200,000 บาท คือเป็นคนที่ต้องมีอาคารพาณิชย์อย่างน้อย2คูหาและต้องอยู่ในอำเภอเมืองนะครับมีที่จอดรถ ข้างหน้าคูหานะครับรูปแบบนั้นเนี่ยจะเป็น dealer ประจำจังหวัด นะครับ dealer ประจำจังหวัดก็คือว่าเขาจะดูแลทั้งจังหวัดแทนผมนะฮะก็คือสมมติว่าอย่างถ้าเป็นตอนนี้ที่เรามีชัยภูมิร้อยเอ็ดเชียงใหม่ อุบลนะครับสระแก้วระยองพวกนี้ฮะเขาจะเป็น dealer ประจำจังหวัดนะครับแล้วก็ คนที่มีศักยภาพหน่อยเนี่ยเขาจะลงทุน 200,000 แล้วก็ลงสินค้าทุกรายการนะครับลงสินค้าทุกรายการแล้วก็เราจะมีรายชื่อร้านเอโกะในจังหวัดนั้นทุกอำเภอในจังหวัดนั้นส่งให้ dealer ไปและให้ dealer เข้าไปดูแลเลยแล้ว dealer สามารถดูแลเอโกะเก่าของเราอยู่แล้ว1แล้วก็ไปหาสมาชิกใหม่ในพื้นที่ในจังหวัดนั้นเพื่อให้เป็นสมาชิกเอโกะที่เพิ่มขึ้นให้กับ dealer ของตัวเอง นะครับ dealer ก็จะได้ราคาส่งที่ถูกลงไปอีกนะครับแล้วก็จะมีข้อพิเศษมีทำการตลาดที่มากกว่าร้านค้าทั่วไปมีการลงวิทยุในพื้นที่มีการ ทำป้ายมีการออกบูธออกงานกาชาดงานช้างงานเจ้าพ่อพญาแลงานอะไรเงี้ยประจำจังหวัดก็แต่ละปีแต่ละปี dealer จะมีเหมือนกับว่ามีการตลาดประจำพื้นที่ของเขา ผมกลับไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่ง กลับมองว่าเป็นเพื่อนๆกันมากกว่า เพราะมีสินค้าหลายตัวเหมือนกันที่ของผมหมดแล้วลูกค้าจองไว้แล้วออเดอร์ไปแล้วเนี่ยผมก็วิ่งไปซื้อกับเขามาเหมือนกัน ก็ไปซื้อมาในราคาส่งก็แล้วเราก็ส่งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งก็เป็นเหมือนกับว่าอะไรเราช่วยกันได้ก็ช่วยกัน บางทีเราก็โทรไปบอกเฮียมีตัวนี้ไหมขอดูรูปหน่อยดูรูปเขามีเราก็โอเคผมสั่งเลยนะสั่ง10ลังเขาก็ส่งมาให้เรา10ลังเราก็ส่งต่อต่างจังหวัดให้ลูกค้าอีกทีนึงก็เหมือนกับ โป๊กันไปโป๊กันมาครับก็ช่วยกัน ก็ความแตกต่างน่าจะอยู่ที่ว่าของเราเนี่ย ของเรามีการทำแบรนด์มาตลอดนะครับน่าจะหลายปีแล้ว3-4 ปีเนี่ยเราพยายามสร้างแบรนด์ตลอดนะครับแล้วก็ของเรามีสินค้าญี่ปุ่นนะครับที่เป็น Made in Japan เลยนะครับของเรามีสินค้าลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายดิสนีย์อะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ของเรารับเปลี่ยนสินค้าให้นะครับตัวไหนขายไม่ดีเราเปลี่ยนให้ นะครับ แล้วก็ของเราจะส่งฟรีทั่วประเทศ ก็มีลูกค้าเขาบอกมาเหมือนกันว่าสั่งที่อื่นเนี่ยจะต้องเสียค่าขนส่งถ้าอยากได้ ฟรีค่าขนส่งก็ต้องไปเอโกะอะไรเงี้ยคือเหมือนว่าเขาเป็นสโลแกนที่เขารู้กันบอกว่ามีเอโกะนั่นแหละที่ทำได้อะไรเงี้ยประมาณว่าฟรีค่าขนส่งให้อะไรเงี้ยฮะ ก็ หลักๆแล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกค้า หาทำเลดีๆก่อนนะครับทำเลสำคัญมากเพราะว่าถ้าทำเลดีเนี่ย ก็ทำให้ลูกค้าขายง่ายนะครับก็มีคนเดินผ่านเยอะๆคือทำเลดีๆเนี่ยมันจะมี2แบบคือรถผ่านเยอะๆกับคนเดินผ่านเยอะๆนะครับก็ให้เลือกที่คนเดินผ่านเยอะๆนะครับพอรถผ่านเยอะเนี่ยเขาจะผ่านแล้วผ่านเลยเขาไม่จอดสำหรับผู้ที่สนใจจริงๆเนี่ยอยากจะให้ดูความพร้อมก่อนดูความพร้อมของตัวเองว่า คนที่จะมาขายคนที่ดูแลร้านเนี่ยเป็นใครนะครับ มีหลายคนเหมือนกันว่าก็ถ้าคนที่สนใจเนี่ยลงทุนครั้งแรกร้านเล็กๆก่อนก็ได้ 20,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้า work ถ้ามี พี่น้องช่วยๆกันเริ่มอยากจะขยายเป็น dealer ประจำจังหวัดลงทุน 200,000 บาทเนี่ยได้ดูแลทั้งจังหวัดผมว่าค่อยเป็นค่อยไปได้เหมือนกันครับ ครับ ได้ครับก็ สำหรับผู้ที่ อยากจะทำธุรกิจนะครับอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นธุรกิจทุกอย่าง20 บาทเป็นธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ยให้ดูความชอบของเราก่อนนะครับว่าเราชอบอะไรทำงานในสิ่งที่เรารักที่เราชอบนะครับมันจะทำได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างหนึ่งเสร็จแล้วดูความพร้อมของเราดูเวลาแล้วก็ดูเงินที่เราต้องลงทุนนะครับหลังจากนั้นเราค่อยไปเลือกแฟรนไชส์ สำหรับบางคนเนี่ยเคยอาจจะเคยทำแล้วอาจจะไม่ work เคยทำธุรกิจมาแล้วอาจจะมี fail บ้างเป็นธรรมดาคือทุกคนมันต้องเจอ เจอวันที่ฝนตกหนักๆเจอวันที่ล้มลงไปบ้างเป็นธรรมดาก็ลุกขึ้นมานะครับทุกคนเป็นธรรมดาครับไม่เคยมีใครที่ เดินแล้วสำเร็จ เดินแล้วประสบความสำเร็จรวยเลยภายในเวลาทำ2 เดือนแล้วรวยเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นธรรมดาต้องสะดุดผมก็สะดุดเยอะแยะทำแล้วผิดทำแล้วพลาดทำแล้วขาดทุนทำแล้ว เลิกไปเคยทำอันนี้มาแล้วเลิกไม่ work เราก็เจ๊งไปเราก็ไม่เป็นไรจนมาเป็นวันหนึ่งเราก็มาเป็นทุกอย่าง20 บาทเราก็โอเคเราเริ่มมีประสบการณ์จากที่เราเคยล้มลุกคลุกคลานมาประสบการณ์พวกนั้นก็สั่งสมให้เรามีวันนี้ที่เรายืนได้แข็งแรงแบบไม่ล้มอีกนะครับก็ขอให้สู้ต่อไปครับเป็นธรรมดาทุกคนต้องล้มทุกคนก็ต้องลุกขึ้นมาและต้องชนะใหม่ครับ